เรียนทางออนไลน์ก็สามารถทำเป็นอาชีพได้กัวซาเนี่ยพี่เอ
ได้ ใช่ ค่ะ
ไม่ได้เรียนที่โรงเรียนเนาะเพราะว่าพี่เอกลับอังกฤษก่อนพี่เอเรียนทางไหนคะ
ค่ะ ไม่ได้ค่ะ ใช่ เอเรียนทางออนไลน์ของครูค่ะ ครูจะส่งลิงก์ออนไลน์มาให้ดู แล้วเอก็หัดตามครูค่ะ แล้วก็ประสบความสำเร็จมาก ลูกค้าชอบมากเลยกัวซาค่ะ
บางคนเนี่ยพี่เอเพื่อนๆเนี่ยเรียนไปแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
กังวลใจว่ามันจะทำได้เหรอมันจะทำได้จริงหรือเป่ล่ามันจะสร้างรายรับได้จริงหรือเปล่าพี่เออยากจะบอกอะไรบ้าง
ใช อย่ากลัวนะคะ อย่ากลัวสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ เราต้องทำดูก่อน เวลาเราทำแล้วเราอย่าท้อนะคะ เราต้อง carry on นะคะ ต้องตั้งใจทำ แล้วก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อย ๆ ค่ะ แล้วเราจะมีกำลังใจขึ้นค่ะ อืม
สุดยอดเลยนะคะวันหลังจากสถานการณ์โควิดปิดปุ๊บพี่เอก็
อืม ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เรียนรู้ฝึกมือไม่หยุด่ฝึกมือพี่เอบอกว่าถ้าเราฝึกมือเราก็จะหยุดไปด้วยแต่พี่เอไม่หยุดแล้วพี่เอก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเรียนรู้เพิ่มเติมก็คือเรียนคอร์สออนไลน์กับครูธัญนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะสาวๆครูอยากจะฝากบอกไว้เลยนะคะในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองก็วันนี้ใครก็ตามที่อยู่บ้านแล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะหนูจะทำได้เหรอครูหนูจะทำได้หรือเปล่าหนูอยากมาเรียนกับครูมากเลยเรามีคลาสเรียนทางออนไลน์ให้กับคุณนะคะไม่ต้องมาเรียนถึงโรงเรียนคุณก็สามารถที่จะเรียนและมีอาชีพได้เราสามารถฝึกมือในคอร์สออนไลน์ได้นะคะสมัครเรียนปุ๊บวันนี้คุณสามารถเข้าเรียนได้เลยทันทีตอนที่คุณเข้าเรียนนะคะเราไม่ได้แค่ให้คุณเรียนในออนไลน์อย่างเดียวแต่ครูธัญส่งอุปกรณ์ฟรีไปให้กับคุณถึงที่บ้านด้วยมีทั้งหัวหุ่นมีทั้งครีมนะคะแล้วก็มี
ใช ไม่หยุดเลย ใช่ ค่ะ
cleansing scrub คือมีอุปกรณ์นวดให้ครบชุดมากๆคุณสามารถที่จะฝึกเรียนได้แบบเป็นมืออาชีพเลยนะคะในคอร์สเรียนไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนนวดยกกระชับปรับรูปหน้านะคะหรือคอร์สเรียนกัวซานะคะเราจะสอนทุก step ให้คุณเป็นมืออาชีพในช่วงเวลานี้นะคะอย่าหยุดเรียนรู้อย่าหยุดพัฒนาตัวเองเราจะสวยขึ้นกันทุกวันและเราจะรวยขึ้นกันทุกวันด้วยสองมือของเราเองนะคะเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองและรักตัวเองในเวอร์ชั่นของตัวเองคุณจำไว้เลยค่ะคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดสุดยอดที่สุดในเวอร์ชั่นของคุณไม่ต้องไปเป็นเหมือนใครเพราะคุณคือหนึ่งเดียวในโลกใบนี้